สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะพาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ทำจากน้ำซาวข้าวข้าวสาร น้ำซาวข้าวที่เราล้างข้าวสารก่อนหุงข้าวสารนะคะ จะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะคะ ก็จะใช้น้ำซาวข้าวประมาณหนึ่งลิตร น้ำซาวข้าวประมาณหนึ่งลิตรค่ะ ใส่ขวดน้ำหรือว่าขวดน้ำอัดลมก็ได้ แล้วแต่มีนะคะ ก็ใช้ขวดหนึ่งลิตรครึ่ง อย่าใช้ขวดหนึ่งลิตรพอดีนะคะ เพราะว่าเราจะใส่น้ำซาวข้าวไม่เต็ม วัสดุที่ใช้ทำก็คือนมเปรี้ยวที่มีเชื้อจุลินทรีย์สามช้อนโต๊ะ จะใส่หมดก็ได้ หรือว่าจะเหลือเอาไว้กินก็ได้ แม่มะลิซ้อนใส่แค่สามช้อนโต๊ะที่เหลือก็เอาไว้กินค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลแดงที่ไม่ขัดสี หรือน้ำตาลทรายที่ไม่ขัดสี หรือจะเป็นซีอิ๊วดำหรือกากน้ำตาลก็ได้แล้วแต่มี แม่มะลิซ้อนก็ใช้ซีอิ๊วดำค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำสองช้อนโต๊ะ คนนะคะ เพราะว่าซีอิ๊วเนี่ย ซีอิ๊วดำค่อนข้างที่จะมีความข้น เราก็คนใส่นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวซึ่งมีเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ใส่สองช้อนโต๊ะค่ะ ก็คนให้เนื้อเข้ากันกับนมเปรี้ยวนะคะ เติมน้ำซาวข้าวสักหน่อยก็ได้ จะได้น้ำจะได้มีความบางเบาไม่หนืดข้น แล้วก็ค่อยเทลงไปค่ะ สีจะดำจากซีอิ๊วนะคะ ถ้าเราใช้น้ำตาลแดงที่ไม่ขัดสีก็สีก็จะจางกว่านี้หน่อยนึง จะไม่ดำเท่านี้ หลังจากนั้นก็เทลงไปใช้กลวยนะคะ เทด้วยกลวย การใส่น้ำลงในขวด อย่าใส่เต็ม ให้เหลือปากขวดไว้ประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว เพราะว่าถ้าเราหมัก ผ่านการหมักแล้วจะเกิดแก๊สค่ะ เราต้องเผื่อเนื้อที่ไว้เพราะว่าจะมีแรงดันนะคะ ไม่ใส่เต็ม หลังจากนั้นเราก็ไปวางไว้ในร่ม เจ็ด วัน ช่วง เจ็ด วันนี้อย่าเพิ่งไปเปิดนะคะ เดี๋ยวน้ำหมักจะด้อยคุณภาพ เราก็ปิดไว้ เจ็ด วัน แล้วก็วางไว้ในร่มค่ะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว หรือที่เรียกว่าสูตรปุ๋ยน้ำชีวภาพ มีประโยชน์เทียบเท่ากับปุ๋ยสูตร สิบหก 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 เป็นปุ๋ยสูตรเสมอ คือมีธาตุอาหาร เอ็น พี เค เอ็น ก็คือไนโตรเจน P คือฟอสฟอรัส K คือโพแทสเซียม ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบหก สิบหก มีคุณสมบัติที่จำเป็นต่อพืชเป็นอย่างมากนะคะ เนื่องจากสามารถบำรุงได้ทุกอย่างตั้งแต่ลำต้น ดอก ผล ถือว่าเป็นปุ๋ยที่เกษตรกรนิยมใช้เป็นอย่างมาก สามารถนำไปใช้กับพืชผักทุกชนิด ทั้งนาข้าว พืชไร่ พืชสวน และผักผลไม้ การใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว สูตรปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งมีประโยชน์เทียบเท่ากับปุ๋ยสูตรเสมอ สูตร สิบหก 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 จะทำให้พื้นดินของเราร่วนซุย อินทรีย์วัตถุมีมาก และประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเงินจากการซื้อปุ๋ยเคมี แล้วก็ทำให้สุขภาพของเราดีด้วย ถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีนานต่อเนื่องหลายปี จะทำให้เนื้อดินแน่น ดินเกาะกันเป็นก้อน ระบายน้ำได้ไม่ดี พวกไส้เดือน เอ่อ สิ่งมีชีวิตเล็กๆ ก็จะมีปริมาณน้อยและตายไปในที่สุด เนื่องจากทนสารเคมีไม่ได้ อัตราส่วนในการใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่หมักครบ เจ็ด วันแล้ว สองช้อนโต๊ะ ผสมน้ำสะอาด สิบ ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่ว ให้ทั่วต้น พืชผักสวนครัวหรือผลไม้หรือพืชไร่พืชสวนนะคะ ใช้ สามถึงห้า วันต่อครั้ง นอกจากเราใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเป็นอาหารทางใบฉีดพ่นให้เป็นอาหารทางใบแล้วเราก็สามารถผสมตามอัตราส่วนที่กล่าวไว้ ลดลงดิน หรือลดลงในกระถาง ก็ให้พืชผักผลไม้ดูดซึมกินทางรากได้เป็นการบำรุงดินอีกวิธีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันค่ะ หลังจากที่หมักครบเจ็ดวันแล้ว เราก็มาดูกัน นี่จะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ค่อยๆเปิด แล้วอย่าเขย่า เพราะว่ามีแก๊สเดี๋ยวจะระเบิดได้นะคะ ค่อยๆเปิด ค่อยๆ เอ่อ ผ่อนฝาเกลียวออกนะคะ ใส่น้ำจุลินทรีย์ไปสองช้อนโต๊ะต่อน้ำเปล่าสิบลิตรค่ะ แล้วก็คน เราจะใช้กระบอกฉีดฟอกกี้ให้อาหารทางใบก่อนนะคะ ให้ปุ๋ยทางใบ ก็จะทำให้กระตุ้นการเจริญเติบโตลำต้นแข็งแรง ช่วยให้พืชผักต้านทานโรคและแมลงได้ดีค่ะ ก็ไปฉีดพ่นทางใบเลย จะเป็นผักกาดขาวผักสลัดที่ปลูกไว้เพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ป้องกันหนอนป้องกันแมลง ลำต้นแข็งแรงจะได้โตเร็วค่ะ ก็ฉีดไป สามวันครั้งหรือห้าวันครั้งก็ได้ หลังจากที่ฉีดแล้วนะคะ จะนำน้ำที่เหลือในคุถังที่เราผสมจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแล้ว ไปรดผักผลไม้ต้นไม้ทางดินก็ได้ เพื่อเป็นการให้อาหารทางดินผ่านทางราก แล้วรากก็จะดูดซึมขึ้นลำต้น ทำให้ลำต้นแข็งแรง ทำให้ดอกผลติดลูกง่าย ไม่ร่วง แล้วก็ป้องกันแมลง ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาบอกวิธีการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว สูตรปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ ประโยชน์เทียบเท่า ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบหก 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 ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับพืชผักผลไม้ของเรา หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ